ลุกขึ้นสาละวันลุกขึ้น
สวัสดีพี่น้องสวัสดีภาษาไทย สบายดีภาษาลาวพี่น้อง
ลุกขึ้นสาละวันลุกขึ้น ลุกขึ้นก่อนสาละวันเอ้ย
สวัสดีภาษาไทย สบายดีภาษาลาวพี่น้อง ขอ Happy ลาวใต้ไทยสาละวัน พามาขึ้นสะพาน วงแหวนรอบนอกศรีนครินทร์พี่น้อง ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา ไปส่งงานคือเก่าพี่น้องเอ้ย ฟังเบื้องนั่นน่ะ เห็นบ่สะพานนั่นน่ะ สะพานภูมิพล อันนี้เฮาขึ้นทางด่วนมาวงแหวนรอบนอก ลงลาซาน ศรีนครินทร์ โอ้ย มื้อนี้อากาศดีเด้อ เที่ยงกว่า ส่งงานลาซาน รถก็ค่อนข้างชะลอตัวนิดนิด อืม เบิ่งบรรยากาศมุมสูงนำกัน ถนนปู่เจ้าสมิงพราย ถนนสุขุมวิทบางนา ทางด่วนมาแต่ขึ้นอยู่บางกะดีไปลง อั่น ศรีนครินทร์ก็สี่สิบห้าบาท คนขับรถ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขับรถอยู่ครับ
ขับรถส่งงานพี่น้อง ส่งงานแฟลต มื้อนี้ช่วงโปร งานก็สิหลายๆจักหน่อยช่วงโปรพี่น้อง สิแหละชีวิต งาน อั่น ส่งของเนาะพี่น้องเนาะ ติดแหมเนาะพี่น้องเนาะ เนาะพี่น้องเนาะ จั่งซี้ติดเลยบัดนี้ บางคนเพิ่นก็บ่ค่อย บ่ค่อยมัก เนาะพี่น้องเนาะ เนาะพี่น้องเนาะ ยี่สิบนาทีกว่ากว่าพี่น้อง จากบางกะดีมาลงศรีนครินทร์ลาซาน ลงข้างลาซาน มาทางวงแหวนรอบนอกที่ว่าทางเชื่อมกลับไปปากน้ำบ่ตัวเอง
นี่ไปได้หมดปากนุ่งปากน้ำสำลงสำลง
ที่พระ สาม สร้างสร้างสามเศียรนะ
สร้างสามเสียน
นี่พี่น้องสิให้เบิ่งเด้อ นี่เด้พี่น้อง
อีกสามกิโลเมตร ใช้ทางออกถนนศรีนครินทราโรด
ช้างสามเศียร ปกปักรักษาคุ้มภัยคุ้มครอง ให้ทุกคนปลอดภัย กำลังสิฮอดแล้วเด้อ โอ้ นี่ไง น้องสีเหลืองมาแล้ว นี่ รถไฟฮอดพี้แล้วเด้อ รถไฟฟ้า น้องสีเหลือง เข้าฮอดสี่ด่านแบริ่งเทพารักษ์ ฮอดนี่แล้วพี่น้อง รถไฟ สถานีรถไฟฮอดพี้แล้ว ขับรถ ฮอดแล้วพี่น้อง ท่าเบิ่ง ท่าเบิ่งรถไฟฟ้าน้อยอยู่ ขอบคุณภาษาไทยขอบใจภาษาลาวเด้อ ข้าน้อยหอย Happy ลาวใต้ไทยสาละวันฝากเป็นแรงเอื้อแรงใจให้ผู้ข้าแหน่เด้อข้าน้อย ติด ฮอดแล้วพี่น้อง เห็นบ่ รอลงคิวงานอยู่นี่ จอดรถ ฮอดคลังเลย โปร โปร ช่วงโปร เปิดแค่สองรางเอง เปิดแค่สองรางไง เพราะว่ามันยังเว้นอยู่ คันช่วงแลงเขาสิเปิดทุกรางเลย